มาคนต่อไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงของวงการบันเทิงเรียกว่าเป็นตัวแม่นะคะนั่นคือคุณอั้มพัชราภาสาวคนนี้ค่ะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะเป็นกระแสขยับตัวทำอะไรก็มักจะเป็นข่าวนะคุณผู้ชมล่าสุดเราไปส่องในอินสตาแกรมของคุณอั้มพัชราภาค่ะ
ใครอ่ะ อ๋อแน่นอน ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ยังไงยังไง
รูปนี้ค่ะเป็นเหตุค่ะด้วยท่านั่งสุดแซ่บของคุณอั้มพัชราภานี่แหละค่ะจนบรรดาเพื่อนๆคนสนิทเนี่ยนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์มากมาย
ค่ะ อื
คือต้องบอกแบบนี้เลยนะคะไม่เพียงแต่โพสต์ภาพชิคๆแบบนี้เท่านั้นในวันพักผ่อนของคุณอั้มพัชราภาขณะถ่ายภาพกับท่าโพสท่ามกลางแสงแดด
ม ค่ะ ค่ะ
อวดผิวออร่าให้ได้เห็นแบบนี้
ขาวเนียนมาก
ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพไม่ว่าจะเป็นทรงผมโดยเฉพาะเสื้อผ้า
อ่ะ
สีดำ
ค่ะ
คว้านอกดีไซน์เก๋ของคุณอ้ำพัชราภาโอ้
โอ้ my god
ที่มาใส่ยิ่งทำให้ลุคนี้ของเจ้าตัวเนี่ยแซ่บชวนตะลึงมากยิ่งขึ้น
ว้าว
เพราะขณะพระเอกซุปตานะคะน้องเลิฟอย่างน้องไมค์ภัทรเดชค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้สถานะไหนกับคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์เนาะ
จ้ะ
ก็ต้องออกมาประกาศผ่านสื่อเลยคอมเมนต์ใต้ภาพของคุณอ้ำบอกว่า
ว่า ค่ะ
อืมรูปนี้เนี่ย
อืม
ไม่ต้องปงไม่ต้องเป็นมันละน้องอ่า
เออ
จนหลายหลายคนเนี่ยก็บอกว่าอุ๊ยจีบเลยดิจีบเลยดิพี่ไม้จีบเลย
<laughs> พี่ไหมพี่จีบไหมล่ะ
เนี่ย พี่ไม้จีบเลยค่ะ
พี่ไหมเป็นน้องคนสนิทนะนะคะก็แบบมาแซวความแซวพี่ไงก็แบบโอ้ยนะ
ใช่ แซวแซว น่ารักเนาะ
แต่ความสวยของคุณอ้ำก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะลุคไหนไม่ว่าจะแบบว่ามุมไหนก็ยังคงสวยน่ารักตลอดเลยนะคะ
อืม เชื่อไหมว่าเสื้อผ้าที่คุณอ้ำสวมใส่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
คนคว้านซื้อ
แน่นอน
คนไปซื้อในแบบของคุณอ้ำ
เอาจริงล่าสุดฉันก็ดูและฉันหาแล้วว่าแบบเสื้อตัวนี้มีขายที่ไหน
ใช่
แบรนด์อะไรอ่ะ
แบรนด์อะไร
เออจริงนะคะคุณผู้ชมก็เป็นผู้นำแฟชั่นไง
ใช่เขาเรียกว่าเป็นไม้แขวน
นะคะเป็น ไม้แขวน
ไม้แขวนที่สวยที่สุด
จ้ะ
จริงนะอันนี้เดี๋ยวมีคนซื้อนะเดี๋ยวมีคนเอฟ
อืม <laughs> มีคน F มา
ทีมงานของเรานี่น้องนกน้องนกจะซื้อ
F ไหมคะ จริงเหรอ
น้องนกอยากได้ชุด
อยากได้ไหมคะพี่นกชุดนี้
ใช่อยากได้
พี่นกบอกเอาไปทำอะไรพี่นกเอาไปทำอะไรก่อน
อยากได้เหมือนกัน
ได้ อะไรนะ
เอา เอาใส่เอาแขวนไปดู
อ๋อไปแขวน
อ่า
ล่าสุดไปแขวนคุณอย่าจุดธูปนะคุณนะคะแขวนเฉยๆแขวนเฉยๆพอนะ
อ้าวเมาส์สมชื่อรายการเลยอ่ะ
เมาอะนะ